การบวกลบระคนตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฝึกการบวกลบระคนกันนะคะ เริ่มแรกมาทำความรู้จักกับโจทย์การบวกลบระคนกันก่อนดีกว่าค่ะ
โจทย์การบวกลบระคนนั้นก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบอยู่ในประโยคเดียวกันโดยถ้าโจทย์มีการใช้วงเล็บเราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วจึงนำผลลัพธ์มาบวกหรือลบกับจำนวนที่เหลือครับ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ในวงเล็บ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มหาคำตอบโดยการหาผลลัพธ์ของตัวเลขในวงเล็บก่อนครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวกด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ ศูนย์หน่วย บวกศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ศูนย์สิบ บวกศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบ ห้าร้อย บวกสองร้อย ได้เจ็ดร้อย ใส่เจ็ดในหลักร้อย สามพัน บวกหนึ่งพัน ได้สี่พัน ใส่สี่ในหลักพัน สองหมื่น บวกหนึ่งหมื่น ได้สามหมื่น ใส่สามในหลักหมื่น จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาลบกับจำนวนที่เหลือเพื่อหาคำตอบครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับ ศูนย์หน่วย ลบด้วยศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ศูนย์สิบ ลบด้วยศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบ เจ็ดร้อย ลบด้วยศูนย์ร้อย ได้เจ็ดร้อย ใส่เจ็ดในหลักร้อย สี่พัน ลบด้วยศูนย์พัน ได้สี่พัน ใส่สี่ในหลักพัน สามหมื่น ลบด้วยสามหมื่น ได้ศูนย์หมื่น ดังนั้น ในวงเล็บ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย นั่นเองครับ
เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เรารู้หลักการว่าจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บกันก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวก หรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ มาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ
สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วยในวงเล็บ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากในวงเล็บคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับ ห้า หน่วย บวก ห้า หน่วย ได้ สิบ หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ สองสิบ บวก เก้าสิบ ได้ สิบเอ็ด สิบ บวกที่ทดไว้อีก หนึ่ง สิบ เป็น สิบสอง สิบ ใส่ สอง ในหลักสิบ ทด หนึ่ง ในหลักร้อย สี่ร้อย บวก ศูนย์ร้อย ได้ สี่ร้อย บวกที่ทดไว้อีก หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย ใส่ ห้า ในหลักร้อย สามพัน บวก แปดพัน ได้ สิบเอ็ดพัน ใส่ หนึ่ง ในหลักพัน ทด หนึ่ง ในหลักหมื่น ศูนย์หมื่น บวก สองหมื่น ได้ สองหมื่น บวกกับที่ทดไว้อีก หนึ่งหมื่น เป็น สามหมื่น ได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นนำ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มาลบออกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ ห้า หน่วย ลบด้วย ศูนย์ หน่วย ได้ ห้า หน่วย ใส่ ห้า ในหลักหน่วย เก้าสิบ ลบด้วย สองสิบ ได้ เจ็ดสิบ ใส่ เจ็ด ในหลักสิบ แปดร้อย ลบด้วย ห้าร้อย ได้ สามร้อย ใส่ สาม ในหลักร้อย เจ็ดพัน ลบด้วย หนึ่งพัน ได้ หกพัน ใส่ หก ในหลักพัน สี่หมื่น ลบด้วย สามหมื่น ได้ หนึ่งหมื่น ใส่ หนึ่ง ในหลักหมื่น ได้ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วย ในวงเล็บ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ถึงคราวน้องๆ ลองมาฝึกทำโจทย์การบวกลบระคนกันสักหน่อยนะครับ สี่พัน บวกด้วย ในวงเล็บ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด ลบด้วย สามหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ในวงเล็บ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสาม บวก หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลบด้วย สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ โจทย์การบวกลบระคนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆลองมาหาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนกันดูนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
น้องๆมาช่วยกันหาคำตอบจากโจทย์การบวกระคนเหล่านี้กันครับ ข้อหนึ่ง ในวงเล็บ สี่พันห้าร้อย บวก ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบแปด ลบด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสอง ในวงเล็บ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบด้วย สามพันสี่ร้อยหกสิบแปด บวกด้วย สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสาม หกหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสอง ลบด้วย ในวงเล็บ แปดหมื่นหกพันหกสิบแปด ลบด้วย สองหมื่นห้าพันสี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ สี่ สามหมื่นห้าพัน ลบด้วย ในวงเล็บ สี่พัน บวก หกพัน เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ ห้า ในวงเล็บ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกด้วย สี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ครั้งหน้าเราจะกลับมาสนุกสนานกับการบวกลบระคนกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ